และนี่คือ challenge ที่ผมจะให้เพื่อนๆทางบ้านมาร่วมสนุกกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งและรับดาบ limited กันไปเลย แต่การแข่งชิงความเป็นหนึ่งของเรานั้นก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มีฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องใช้ดวงด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งโดยใช้เพียงแค่ skill Force Field เท่านั้น แต่ห้ามกดบล็อก หรือจะเป็นการแข่งโดยใช้ skill ล่องหน และก็ห้ามกดบล็อกเช่นเดียวกัน และชิงความเป็นหนึ่งที่ใครตายคนแรกรับไปเลย
First blood.
แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ช่วยกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมคลิปนี้ขอสักสี่ร้อยไลค์ก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับกดไลค์ทวนกันอีกทีหนึ่งครับกติกาครับในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะเพื่อนๆหนึ่งเลยครับอนุญาตให้ทุกคนนะครับหรือทุกคนต้องใช้ skill นะครับที่มีชื่อว่า Force Field หรือ skill โล่ตัวนี้เท่านั้นนะผมทุกคนต้องใช้ skill ตัวนี้เท่านั้นในการแข่งแมตช์นี้นะผมและอย่างที่สำคัญเป็นอย่างที่สองครับนอกจากมี skill นี้แล้วทุกคนห้ามกดบล็อกโดยเด็ดขาดอนุญาตให้ใช้เพียงแค่ skill อย่างเดียวเท่านั้นนะผมทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ปิดนะครับทุกคนปิด เอ เอฟ เค นะครับตามกติกาไม่ไม่ตบบอลนะไม่ตบบอลนะ เออเออ เอ้ยอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแตกมันเหมือนเป็นเกมใช้ดวงเหมือนกันนะเพื่อนๆ แอบเป็นดวงนะแอบเป็นดวงนะเกมนี้ไม่ได้ใช้ฝีมือเลยครับใช้ดวงล้วนๆรอบนี้ <laughs> แล้วประเด็นคือมีคนตายเยอะมากนะครับแม้แต่ สามพัน win ก็แพ้นะครับเพราะมันใช้ดวงจริงๆปาบไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยปกติไม่เคยเล่นแบบบรรยาย มาแล้วคนนี้มาแล้ว อืมเรียบร้อยแตกเป็นปุ๋ยเลย อืม ถ้า skill cooldown นี่ก็แย่เหมือนกันนะเพราะงั้นจะกด skill แต่ละทีนะครับต้องคำนวณให้ดีด้วย กดโมโซ่ไม่ได้อ่าคนนี้โชคดีหน่อย ยังไม่กด skill ก่อนหน้านี้ หืม การวิ่งหนีหรือการรักษาระยะบอลก็เป็นความคิดที่ดีนะครับรอให้ skill cooldown เหลือสามคนแล้ว เหลือสามคนแล้ว โอ้ยเหลือสองคนใครวะ ใครอ่าเรียบร้อยได้ผู้ชนะแล้วไม่มีใครโกงนะไม่มีใครโกงนะ อ่าเรียบร้อยแตก ยินยอมพร้อมใจ <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อเมื่อกี้เหมือนเห็นคนไม่มี skill แล้ววิ่งไปตาย คือแบบยอมจำนนใช่ไหมอืม แบบอ่ะไม่มี skill ตายให้ก็ได้เฮ้ยคนนี้สีแดงว่ะมันมีสีแดงกับสีส้ม หรือเปล่าวะหรือมันสีหรือมันสีแดงเหมือนกันฉันเบลอ อืม อุ้ยอุ้ยเฮ้ยคนนี้โชคดีจัด ชนะแล้ว อืมเรียบร้อยกลับสู่วาฮาร่าซะแล้ว อะไรครับเนี่ยเนโกะโหเนซึโกะจัง เนซึโกะจังใช้ตาบ้องแบลด้วย เฮ้ย เสื้อพี่คชายังอยู่ว่ะเสื้อเขาดีจริงว่ะ เสื้อเขาทำจากอะไรทำไมเขายังไม่ตายพี่คชาต้องภูมิใจพี่พี่คชาคืออะไรวะ พี่คชาต้องภูมิใจในตัวเองคนไหนวะหาแป๊บนึงนะคนนี้ใช่ป่ะอ่าคนนี้คนนี้หลายคนเริ่มใช้ทริคในการเดินหนีว่ะ แน่นอนเพราะว่าถ้าเรายิ่งอยู่ใกล้กันอ่ะโอกาสที่บอลมันจะแบบ สุ่มมาหาเราสูงมากเลยแตก โอเคเฮ้ยคนนี้มา มากับดวง อืมแต่ดวงกุดไปแล้ว <laughs> ดวงกุดไปแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยคนนี้มี Queen Blade แล้ว กิจกรรมที่อ่าต้องใช้ skill ตัวนี้จบลงแล้วนะครับต่อไปเราจะเปลี่ยน ability กันนะครับใช่เดี๋ยวผมแจกก่อนแล้วกันแจกสี่คนนี้ก่อนนะครับ กติการอบนี้นะครับทุกคนที่ลงสนามต้องใช้ skill ล่องหนเท่านั้นอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะทุกคนต้องใช้ skill ล่องหนอย่างที่สองห้ามกดบล็อกโดยเด็ดขาดนะผมจะกดบล็อกกด F อะไรเนี่ยหรือเมาส์คลิกห้ามกดบล็อกโดยเด็ดขาดอนุญาตให้ใช้เพียงแค่ skill ล่องหนทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เออดีมากดีมากเปิด เอ เอฟ เค ครับลงสนามครับลงสนามครับอันนี้ต้องใช้โหมดนี้ว่ะ ต้องใช้โหมดนี้ว่ะ ต้องล่องหนนะอืมล่องหน
หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว
สุดยอด บอลมาล่องหน <laughs> เอ้าไอ้นี่ไม่ล่องหนนะหรือว่ากด skill ไปแล้วอ้าว อ้าวแล้วสุดบอลค้างอ่ะเราได้ผู้ชนะแล้วเราได้ผู้ชนะแล้ว มาแล้วบอลลอยไปแล้วบอลลอยไปแล้ว แตกไหมเออแตกไม่มีล่องหน ให้ตัว ให้ตัว เฮ้ยมีแต่คนล่องหนเต็มเลย อ่ะฮะ อ่ะบอลค้าง What the fuck What the fuck บอลยังไม่มีทางจะไปเลย <laughs> บอลจะไปไหนดีเนี่ยใครชนะวะดูชื่อก่อนลิโซเฮ้ยเอสโกเอสโกยังไม่ได้อีกเหรอ เอสโกยังไม่ได้อีกเหรอ เอ๊ะเหมือนเห็นใครหลบหลังต้นอันนี้ เนียนเลย เนียนเลยเนียน มีคนแอบเนียนมีมีนั่งหมอบด้วยอืมเกมนี้ไม่ได้ใช้ฝีมือเลยนะครับใช้ดวงล้วนๆนะครับ แตกดูแล้วแตก ได้คนชนะแล้วครับบรอบขออนุญาตแจกสามคนที่ชนะเมื่อกี้ก่อนนะครับ แจกไปเรียบร้อย ต่อไปต่อไปเป็นแพ็คนี้เออเกือบแล้วเกือบแจกดูโอ้เพิ่มอีกแล้วเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เราจะแจกอีกสามแพ็คนะครับ แต่เปลี่ยน skill ละรอบนี้เปลี่ยน skill ฟังกติกาดีๆนะเพื่อนๆ ฟังดีๆนะครับ คนที่จะลงสนามรอบนี้นะครับขอมี skill โพนะครับ เออขอมี skill โพนะครับทุกคนต้องมี skill นี้นะผมในการเล่น กติการอบนี้ครับ ผมอนุญาตให้บล็อกได้อยากกดบล็อกบล็อกได้ครับอ่า กติการอบนี้ให้บล็อกได้นะหรือจะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ได้นะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญเลย ใครที่ตายเป็นคนแรก จะได้รับดาบครับ ฟังไม่ผิดครับ รอบนี้เอาคนที่ตายคนแรกรับดาบครับ เออทุกคนมี skill โพนะครับทุกคนมี skill โพนะครับใครตายคนแรกรับดาบนะครับอ่าทวนอีกทีนึงนะ <laughs> ย้ำหลายรอบเหลือเกิน ใช้ skill นี้นะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองตายเป็นคนแรกให้ได้นะครับ และรับดาบไป ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ บอลอยู่ที่ใครโอ้ยมาเอาคนนี้คนนี้คนแรกเรียบร้อยคนนี้คนนี้คนแรก คนนี้คือคนแรก ง่ายไหมโอ้โหแบบ ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วเพื่อนๆ <laughs> ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วจริงๆ เอ เอฟ เค ครับ เอ เอฟ เค ก่อนนะ เอ เอฟ เค ก่อนนะ เอ เอฟ เค ก่อนนะเราจะเอาแบบเมื่อกี้อีกนะครับสองรอบด้วยกันนะครับใครตายคนแรกรับดาบครับ เอาแบบเมื่อกี้สองรอบนะครับเตรียมตัวนะครับ กดครับลงสนามครับลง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  ลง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  ด่านไหนก็ได้ครับด่านไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณนั้นตายไวที่สุดครับเราจะแข่ง ความเร็วครับตายให้เร็วตายให้ไวถ้าทำได้เอาไปแพ็คหนึ่ง คนที่เอ่อคนนี้รบกวนออกก่อนนะครับคนนี้รบกวนออกก่อนนะครับ ลงสนามไปเฉยเลย อือได้แล้วโอ้คนนี้คนนี้คนแรกคนนี้คนแรกเบคอนคนแรกอุ้ยเนซึโกะเนซึโกะได้ มาใครตายคนแรกนะครับ ตายให้ดีตายให้ไวถ้าทำได้ให้หนึ่งแพ็ค โอ้โหโอ้โห skill แย่งกันได้แล้วครับโอ้คนนี้ คนนี้เหรออ่ะถ้าจำไม่ผิดคนนี้น่าชื่อ เอ ซี เอส สักอย่างนะครับ ไปครับดูโอหนึ่งแพ็คครับ อ๋อมี A ด้วยไมกี้แม่ จะโดนด่า แล้วก็คนนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยคนนี้บอทนะครับ
誰もが目を奪われてく。君は倒れして究極の愛。